สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1มีนาคมถึง15มีนาคม2568นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราจะเริ่มต้นการพยากรณ์ด้วยไพ่ Oracle Fantasy นะคะ ไพ่จะถอดเรื่องราวต่างๆของ ชาวราศีธนู ว่าอย่างไรบ้างนะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่มา12ใบนะคะ พลังงานไพ่ใบที่1ค่ะ ไพ่บอกAwakening นะคะตื่นรู้หรือไพ่ Judgment นั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งบุญและกรรมนะคะทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมไม่ดีก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนนี่ก็เป็นความหมายไพ่ใบนี้ด้วยและยังบ่งบอกถึงคำว่าตื่นรู้เหมือนชาวราศีธนูจะเข้าใจสัจธรรมชีวิตเข้าใจตัวเอง นะเข้าใจการดำเนินชีวิตได้ดี นะท่านกำลังปรับเปลี่ยน ทิศทางการดำเนินชีวิตของท่านไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นค่ะ นะจากที่ผ่านมาอาจจะมีความลำบากความวุ่นวายในชีวิตค่ะด้านล่างคือความวุ่นวายแต่ด้านบนท้องฟ้ากระจ่างเลยนะคะมันแปลว่าท่านจะหลุดพ้นกับปัญหาที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะ โอ้โห ในตำแหน่งการเงินน่ะนะคะขึ้น อัศวินเหรียญและข้อความเขียนว่าภูมิฐานนะคะคุณดูดิ ใส่ชุดสีทองเหลืองอลามรถราคากี่ล้านไม่รู้แหละก็สีทอง บรรยากาศไพ่แบบ ปังมากอะ่ะบอกเลยในเรื่องของการเงินนะ ปักนี้นะ ท่านจะทำอะไรก็ตามมันเป็น เรื่องของ เงินเข้ามาแบบก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะในรูปแบบของเงินสดก็ได้หรือรูปแบบของอสังหาบ้านที่ดินรถก็ได้ ท่านจะได้ดังใจปรารถนาเลยนะคะพลังบุญ ส่ง มาถึงตัวท่านแล้ว พอมีพลังบุญเข้ามาช่วยเนี่ยทำอะไรมันก็ราบรื่นง่ายขึ้นนะคะไพ่จะบอกแบบ ดูดิ ใจบุญเห็นไหมคะ6เหรียญเพราะอะไรเนี่ยท่านใจบุญไงคะ ตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาเนี่ยถึงกันเลยในการตื่นรู้ในการทำบุญในการเขาเรียกว่าอุทิศบุญให้ หนึ่งนะคะถ้าทำบุญแบบนี้หนึ่งอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้ถวายบุญเทพเทวดาและยัง ทำบุญโดยการแบ่งปันผู้อื่นให้คนที่เขาลำบากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ทำประจำแหละดูแล้วนะฮะในตำแหน่งสหชาเพราะฉะนั้นพอไพ่เราแบ่งปันคนอื่นใจบุญเราใจดีกับคนอื่นนะคนอื่นก็ใจดีกับเราเหมือนกันนะความหมาย ไพ่ก็จะบอกงั้นเวลาท่านคอนแทคอะไรก็ตามมันง่ายอะค่ะ ง่ายง่ายได้ง่ายมากๆเพราะแบบเหมือน ออร่าคนมีบุญนะคะ ใครเห็นใครเขาก็ชอบ คนเขาเห็นเขาศรัทธาเขาเมตตาเขารักใคร่เขานิยมยกย่องประมาณนั้นเลยนะคะ โอ้โหไพ่ในตำแหน่งแบบความมั่นคงนะตำแหน่งพันธุไพ่บอกอุดมสมบูรณ์หมายเลข3ไพ่ จักรพรรดินี พระแม่นะ ถ้าเทพเนี่ยที่บ้านท่านอาจจะบูชาไม่พระแม่อุมาก็พระแม่ลักษมี นะคะ ที่บ้านท่านอะนะคะซึ่งดีมากๆเลย นะคะบูชาแล้วรวยบ้านอุดมสมบูรณ์บ้านมั่งคั่งบ้านมีความสุขครอบครัวรักใคร่ญาติพี่น้องรักใคร่กันดี นะคะเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ โอ้โหอาจารย์มอง ไพ่ท่าน ในตำแหน่งโชคลาภลอยซะด้วยสิหมายเลข10ขึ้นน่ะ หมายเลข10ดาวพระเสาร์เป็นดาวที่ เขาเรียกว่าดาวเสาร์เนี่ยถ้าได้เยอะๆนะแล้วดาวเสาร์สวยอ่ะเพราะเป็น10เหรียญน่ะแล้วเขียนคำว่ามรดกในตำแหน่งบุตตะ ตำแหน่งการลงทุนตำแหน่งเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนใหญ่ๆอ่ะ ดูดิในตำแหน่งการเงินขึ้น อัศวินเหรียญและนี่ก็ยังขึ้น10เหรียญในตำแหน่งเสี่ยงโชคอีกต่างหาก นะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีเกณฑ์โชคลาภ ลอยเงินล้านหล่นทับแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะในการเสี่ยงโชคเนาะมีโอกาสก็แล้วแต่พื้นดวงเดิมด้วยแหละนะคะแล้วก็ ยังมองการลงทุนอะไรที่คิดจะทำอ่ะ อาจจะไปลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานแฟชั่น ขายพวก ชุดสตรีอย่างเงี้ยเสื้อผ้าสวยงามกระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับก็ได้หรือแม้กระทั่ง ธุรกิจร้านอาหารท่านก็เอาไปลงทุนได้เหมือนกันคาเฟ่อะไรก็ว่าไปนะฮะ ท่านจะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือ ถ้าใครปรารถนาเรื่องการตั้งครรภ์มีบุตรนะคะเนี่ยไพ่สองใบเนี่ยขึ้นเรื่องของลูกได้หรือถ้าท่านมีลูกอยู่แล้วได้ข่าวดีเรื่องลูก ลูกหลานบริวารดี นะลูกอยู่ในวัยเรียนเรียนเก่งเป็นเด็กดีอยู่วัยทำงานเขาก็ ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน หรือถ้าเป็นลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา เขาก็ซื่อสัตย์ นะซื่อสัตย์กับชาวธนู แบบนั้นเลยโอเคใบถัดไป ในตำแหน่งศัตรูอุปสรรคไพ่สวยค่ะ พลังงานไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เขียนคำว่าอภิรมย์อภิรมย์ก็แปลว่าความสุขความยินดีเห็นไหมคะไพ่เราเรียงกันแบบ โอ้โห passion เนี่ย บอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยดวงชาวธนูปักนี้นะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเลยแหละทำอะไรสำเร็จ ศัตรูแพ้ภัยศัตรูเปลี่ยนมาเป็นมิตรเลยอ่ะ กลับตัวกลับใจเลยแบบนั้นเลยปัญหาทุกอย่างแบบท่านสามารถที่จะ ก้าวข้ามได้หมดเลยนะคะต่อไปค่ะในตำแหน่งคนรัก สัมผัสพิเศษนะ เด็กถือถ้วยนั่นแหละค่ะความหมายก็แปลว่าคนรักของท่านเป็นคนมีเซนส์ก็ได้หรือ เป็นคนน่ารักเป็นคนที่เข้าใจท่านดีที่สุดแหละ ความเห็นคล้อยตามนะคะ เขารักท่านแหละไพ่ถ้วยสื่อถึงความรักความรู้สึกที่มีให้นะคะ แรงดึงดูดเห็นไหมเขามีให้แค่ไหนอ่ะไพ่ขยายกันอยู่เนี่ยเนาะสองถ้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นคนรักไม่ต้องห่วงเลยเขารักท่านมากนะ ถ้าเป็นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาค่ะ ต่อไปในตำแหน่งสุภะนะไพ่ขึ้นคำว่า อันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงถ้ามองข้อดีในตำแหน่งนี้นะคะ ให้แก้ดวงนิดนึงก็ได้ บริจาคเลือดปล่อยปลาก็จะผ่านได้ นะคะเพราะอันนี้อาจจะเตือนเรื่องของอุบัติเหตุก็ได้แต่ไม่ถึงขั้นแบบ สูญเสียอะไรอะไรขนาดนั้นมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าคุณแก้ดวงที่อาจารย์บอกไป เพราะถ้าไพ่ขึ้นหมายเลข16อย่างเงี้ยเขาจะ บริจาคเลือดปล่อยปลาอย่างเงี้ยบางคนหรืออยู่ในช่วงการทำศัลยกรรม หรือ ขูดหินปูนผ่าฟันคุดอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าตรงนี้พูดในเรื่องของ ตำแหน่ง นะคะ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในเรื่องของตำแหน่งขอดูไพ่ใบถัดไปเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน โอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วค่ะแบบนี้ท่านยังมั่นคงอยู่ ท่านก็ยังทำงานอยู่ได้แค่จะมีการเปลี่ยนแปลงบทบาทการทำงานเพื่อความมั่นคงท่านมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านอยู่เลเวล ที่2ก็ขึ้นไปที่3ที่4อะไรประมาณนั้นแล้วก็มั่นคงอยู่ได้ยาวๆมีการเปลี่ยนแปลงจะแปลงอย่างนี้นะจากคำสั่งหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เจ้า เขาเปลี่ยนแบบนั้นก็ได้นะคะเพราะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลง แบบที่ท่านอาจจะไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะได้แต่มันได้อ่ะมันจะขึ้นแบบนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งโชคลาภท่านได้ไพ่อะไรอะปกป้องหมายเลข7ค่ะ710เนาะติดกันเลย โชคลาภท่านได้โชคลาภอาจจะเป็นได้จากเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถก็ลองดูนะคะเพราะไพ่ท่านสวยมากลุ้นตำแหน่งสรุปค่ะไพ่บอกว่ายังไงโอ้โหดวงท่านทะยานพุ่งทะยานค่ะ หมายเลข7สตรองมากเลยนะ หมายเลข7เป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่นมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากเป็นดวงที่ ยังมีพลังอ่ะคนเราขอให้มีพลังเถอะนะทำอะไรก็สำเร็จทั้งนั้นแหละนะอาจารย์มองว่าดวงคุณพลังเข้มแข็งแข็งแกร่งสตรองนะคะนี่ก็คือดวงชาวธนูต่อด้วยดวงความรักเลยค่ะคนมีคู่นะ ดวงความรักคนมีคู่ชาวธนูขอฝั่งชาวธนูก่อนเลย พลังงานอ่านเรื่องราว เป็นความ น้อยอกน้อยใจอะความเศร้าเศร้าหมอง โดดเดี่ยว มีความรู้สึกอ้างว้างมีความรู้สึกว่า ชีวิตเรานี่นะ ทำไมเขาคนนั้นยังไม่เห็นค่าอีกเหรอเราก็ทำทุกอย่างแล้ว นะคะท่านอาจจะคิดแต่แล้วท่านก็ยังมีความรู้สึกกลับมารักตัวเองได้แหละไพ่เดอะซันขึ้นมาอาจจะมีความเครียดความเศร้าคิดถึงใครบางคนที่ไม่เห็นค่าเราเขา move on ไปจากเราแล้ว นะคะท่านอาจจะเสียใจอยู่ช่วงระยะหนึ่งแหละแต่พอมีไพ่ดวงดาวกับไพ่พระอาทิตย์ขึ้นมานะไพ่จักรวาลขึ้นมาเนี่ย อาจารย์ว่าชาวธนูเข้มแข็งแล้วท่านกลับมารักตัวเองท่านมีเป้าจริงๆด้วยท่านมีเป้าหมายใหม่ละเป้าหมายใหม่อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่อง success ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานก็ได้ มีไพ่3ถ้วยแล้วเขียนคำว่า abundant หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ นะเพราะฉะนั้นท่านจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะเป็นเรื่องของเงินผลประโยชน์เรื่องของความสำเร็จในธุรกิจการงานละมากที่สุดจริงด้วยหนึ่งดาบเห็นไหมท่านโฟกัสไปที่งานละ ท่านจะไม่สนใจเขาเท่าไหร่ละท่านจะเข้มแข็งเด็ดขาดชัดเจนเลยหนึ่งดาบเนี่ย ดาบสวมมงกุฎนะฮะปลายดาบมีมงกุฎสวมอยู่ ท่านเชื่อมั่นตัวเองท่านเชื่อในความดีในความถูกต้อง ท่านรักตัวเองแล้วค่ะถ้างั้นเขาเป็นยังไงนะคะหลังจากที่ท่าน กลับมาเข้มแข็งแล้วไม่ได้แคร์เขาอีกต่อไปเหมือนเดิมแล้วท่านอยู่ได้โดยไม่มีเขาอะไรประมาณนั้นด้วย ในดวงนะตัวคนนั้นล่ะ เขาเป็นยังไงอยู่ พลังงานขึ้น Princess of Cup แต่นี้ก็เป็นความอ่อนไหวฝั่งเขาแล้วล่ะค่ะ เขารู้สึก โอ้โหใช่ อ่อนไหวแล้วรู้สึกเจ็บปวดแล้วอ้าวแล้วทำไมต้องเจ็บปวดนะ วุ่นวายใจมากเหมือนไฟลุกท่วม ใจเขาอยู่มันร้อนรุ่มกระวนกระวายอยากกลับมาแล้วดิหกถ้วยเห็นไหม ในที่สุดก็จะไปไม่รอดแล้วเห็นไหมล่ะ เนี่ย strength อยากกลับมาหาท่านอยากกลับมาดูแลอยากกลับมารักกัน คิดถึงบรรยากาศเก่าๆสิ่งเก่าๆที่เคยทำร่วมกัน ตอนนี้รู้แล้วแหละว่าตัวเองผิดเนี่ยแบบนี้สำนึกแล้วล่ะ นะคะห้าไม้ร้อนรุ่มในใจสามดาบดาบเสียบหัวใจร้องไห้อยู่นั่นน่ะ เสียใจเสียใจในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดแหละ อาจจะไป คบใครบางคนแหละหลังจากที่ move on เดินจากท่านไปแต่แล้วไปเจอ คนไม่จริงใจก็ อาจจะแปลว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับไม่ได้แช่งเนาะคนเราอ่ะ ทำให้คนอื่นเสียใจตัวบทถึงข่าวตัวเองบ้างก็จะรู้สึกอะไรประมาณนั้นแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปในเมื่อ เขาอยากมาคืนดีอ่ะ เขาจะมี action อะไรบ้างแล้วท่านจะให้อภัยไหมอ่ะ โอ้โห Lover Lover ขึ้นเลยนะคะ โอ้โหยืนหยัดชัดเจน ผมจะต้องกลับมาหาคุณและคุณต้อง ผมต้องได้ใจคุณต้องอยู่กับคุณอะไรประมาณนี้หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ ฉันก็คิดว่า ฉันยังมีเสน่ห์พอที่จะ เหมือนกับได้หัวใจคุณกลับมาอีกครั้งอ่ะหมายเลข9เหมือนคุณคิดคล้ายๆกันต่างคนต่างคิดอ่ะคิดถึงกันนะอาจารย์ว่าแล้วก็ยังอยากที่จะชนะ ยังอยากที่จะได้ใจ นะคะเขาก็อยากได้ใจท่านแต่ท่านแบบโฟกัสเรื่องงานแล้วไง นะคะ แล้วเขาก็คิดว่าเขายังสามารถทำให้ท่านกลับมารักได้ด้วยนะโอเคเรามาดูไพ่สรุปเลยตกลงแล้วลงเอยกันไหมท่านให้โอกาสเขาจริงหรือเปล่า ท่านให้โอกาสคนคนนี้ คนที่เคยทำร้ายจิตใจจริงเปล่าท่านก็นิ่งๆนะ นั่งนิ่งๆอยู่ เพิกเฉยโอ้เล่นตัวเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม ถึงคราวที่เราจะเล่นตัวบ้างอ่ะสี่เหรียญสี่ถ้วยเลยไอ้คนนี้ก็ ขอโทษขอความรักเห็นอกเห็นใจอุ้ยอาจจะพูดบรรยายไปซะเยอะแยะแล้วท่านก็ยังเพิกเฉยยัง นั่งนิ่งๆดูเขาอยู่นะWheel of Fortune ท่านก็อาจจะคิดก็แล้วแต่ ดวงมันจะเป็นไปก็แล้วกันแล้วแต่โชคชะตาก็แล้วกันอ้าว มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ10ถ้วยขึ้นมา โอเคคุณยังมีความเป็นคู่กันอยู่นี่ไงอาจารย์มองว่าคนเราแล้วบางทีอะ เลิกกันไปเป็นปี2ปียังกลับมาได้นะดวงแบบนี้ดูดิ Wheel of Fortune หมายเลข10 10ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะ10ถ้วยด้วย เจ้าหญิงถือไม้เพราะฉะนั้นเหมือน ตัวเขาอ่ะ มีพลังงานที่ทำให้คุณ ร้อนรุ่มแล้วก็ กลับมาดีกันได้อ่ะ นะเขาถึงบอกไงว่าเขาเชื่อมั่นว่าเขาทำได้อ่ะ5 ดาบเลยเด็กเขาเชื่อมั่นว่าเขาทำได้แล้วเขาก็กลับมาชนะใจคุณได้จริงๆนะคะเป็นการเริ่มต้นกันใหม่ จากที่เขาก็ไม่ละ ความพยายามในการตื้อคุณเนี่ยตื้ออย่างมากเลยเนี่ยในที่สุดคุณก็ใจอ่อนว่า เนี่ย นะก็ดีแล้วล่ะค่ะให้โอกาสกันถ้ายังคิดว่า คนเรามันจะมีจุด ดีจุดด้อยอยู่บ้างถ้ามันจุดดีมากกว่าจุดด้อยก็ ให้คนนั้นพยายามปรับมันก็น่าจะไปกันต่อได้อยู่เดี๋ยวอาจารย์ดูไพ่ ข้อความ จากหัวใจเขาเลยผ่านไพ่ความรักเนี่ย Romance Angel เนี่ย ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรในใจเขาบอกความรู้สึกของเขา ที่มีต่อชาวธนู เขาอยากบอกอะไร โอ้คุกเข่าขอความรักเลยนะ เขาบอกคุณนะเป็นรักแท้ของเขาแหละนะคะเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าเขาจะเจอใครก็ตามไม่มีใครเหมือนคุณน่ะ คุณน่ะได้หัวใจเขาไปตั้งนานแล้วก็อาจจะบอกงั้น แต่กลับมาขอโทษไงก็ต้องขอความรักอีกครั้งขอให้คุณเห็นใจอะไรประมาณนั้นน่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเขา มีความรู้สึกแบบ ยังมี passion กับคุณยังรักคุณยังปรารถนา ในตัวคุณอยู่เสมอหัวใจมันเรียกร้อง ประมาณนั้นแหละค่ะคนเรามันก็จะมีช่วงที่สำนึกได้มันนั่งคุ้นคิดแล้วก็ย้อน ในสมองก็ไป รีความจำเก่าๆนะ รีไซเคิล <laughs> ความจำเก่าๆกลับมาแล้วก็ทุรนทุรายต้องมาขอโทษขอคืนดีกับคุณนี่ไง เขาก็จะบอกว่า คุณนะเป็นความรักที่แท้ ของเขาเลยนะเขารักคุณจริงนะที่ผ่านมามันอาจจะมีช่วง ที่ผิดพลาดก็ขอ ให้อภัยเขาด้วยนะคะไพ่เขาก็จะพูดประมาณนี้แหละใจเขายังรักคุณจริงๆเนาะโอเคต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีธนูในปักนี้นะมี เรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างขอดูพลังงานท่านนะ มั่นอกมั่นใจ มีความสุขสุขกับตัวเองสุขกับงาน ทำอะไรก็สักเซสกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า มั่นคง มั่นใจนี่คือตัวท่านเลยนะ ชอบศึกษาหาความรู้การเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม บางท่านกำลังที่จะ ทำงานใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องงานการเรียนก็ได้หรือกำลังทำอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่ อาจจะไม่ได้แปลว่าออกจากงานเปลี่ยนงานแต่บางท่านทำเสริมทำเพิ่ม เพื่อความมั่นคงตัวเองก็ได้อ่ะดูความรักบ้างจะมีใครเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นพระสังฆราชแล้วก็ชัมบลัน ท่านจะได้พูดคุยกับใครคนหนึ่งอาจจะเป็นชาวพฤษภก็ได้ นะ ได้พูดคุย กับใครคนหนึ่งเป็นพฤษภหรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีมีความมั่นคงมีฐานะ อาจจะเจอกันเพราะหนึ่งนะสังคมโซเชียลก็ได้พูดคุยกันแบบนั้นก็ได้หรือ เจอกันเพราะเรื่องงานการ contact ในเรื่องงาน นะมีการพูดคุยแต่นั่นแหละพอยังเป็น สี่เหรียญอยู่อาจารย์ก็มองว่ายังไม่ได้แสดงออก ต่อกันเต็มที่ แต่มีคนเข้ามาคุยอาจจะคุยเพราะเรื่องงานเรื่อง contact ที่จะต้องได้คุยได้ดีลอยู่แต่ยังไม่ขึ้นเรื่องของหัวใจนะ แล้วยังไงอีก พลังงาน10ดาบมันก็อาจจะแปลเรื่องของเราในอดีตที่มันยังฝังใจท่านอยู่ก็ได้ ความเจ็บปวดทางใจอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้ลืมไปได้ ลบออกจากใจไปได้ 100% นะคะแต่ถ้ามีสิ่งใหม่เข้ามาแล้วท่านมองว่า น่าจะรับไมตรีไว้อยู่เหมือนกันเหมือนท่านก็ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสคนที่เข้ามา อาจารย์มองว่ามีการพูดคุยค่ะ แล้วจะพัฒนาไหมขอไพ่สรุปอนาคตนะในเมื่อท่านก็ให้โอกาสตัวท่านเองในการเรียนรู้เขา ต่างคนต่างให้โอกาสกันและกันนี่แหละแล้วตกลงแล้วจะเป็นคู่รักกันได้ไหมไพ่ขึ้น The Hangman 6เหรียญนะคะแล้วก็5เหรียญขึ้นมาขออีกใบ โอเคไพ่ก็น่าจะบอกว่ามันอาจจะใช้เวลาหน่อยแหละ Hangman ยืดเยื้อนะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องแน่ใจจริงๆอ่ะ ว่าเขาเป็นคนดีจริงไม่มาหลอกลวงอะไรประมาณนี้ แต่ท่านไม่ปฏิเสธในการพูดคุยในการ เหมือนเรียนรู้ค่ะเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะแต่ว่าจะช้าหน่อย อย่างน้อยท่านก็พึงพอใจในระดับหนึ่งกับคนที่เข้ามาอาจารย์มองงั้นนะ ด้วยหน้าตา หรือฐานะทางสังคมเขานั่นแหละ มันก็เป็นปัจจัยในการเลือกนะคะคนเราทุกวันนี้ ต้องเลือกอะไรที่เราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจเราไม่ลำบากด้วยนั่นแหละเป็นการเลือกที่ถูกต้องนะคะ โอเคขอดูไพ่ Key of the Love ขอพลังงานไพ่ Key of the Love สัก3ใบไพ่บอกว่า รักพลิกล็อก ความทรงจำขออีกใบค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเนาะ น้ำผึ้งและยาพิษอ๋อ เหมือน ไพ่ยังเตือนเรื่องของอดีตที่เจ็บปวดของท่านแหละไพ่ก็ ใน เรื่องที่อ่านมาเมื่อกี้ก็มี ไพ่จึงให้ทำอะไรก็ตามต้องแบบรอบคอบแล้วก็ดูนานๆจะได้ไม่ต้องมา เป็น เรื่องของความเสียใจทีหลังนะคะ โอเคอาจารย์ขออีกสักใบหนึ่งตกลงท่านจะได้เปิดใจไหมเนี่ย ใจอ่อนค่ะเปิดใจค่ะ ใจอ่อนก็ต้องให้ ใครบางคนเข้ามาในชีวิตแหละแบบนี้นะคะก็ลองดูนะคะในที่สุดแล้วเขาเรียกว่าน้ำหยดลงหินหินมันยังกร่อน <laughs> เหมือนเพลงที่พูดอะนะที่เขาร้องอะนะนั่นแหละในที่สุดแล้วคนโสดจะเปิดใจนะคะโอเคอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ